สวัสดีครับ ชาวราศีกันย์ครับมาดูกันว่าแผนที่ชีวิตของคุณในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นอย่างไรนะครับ ทิศทางโทนพลังงานจะเป็นอย่างไร มาดูนะครับ เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมในการรับฟังครับ ทุกสิ่งทุกอย่างครับ มันขึ้นอยู่กับตัวคุณ ชีวิตของคุณจะดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับตัวคุณ ความคิดคุณ การลงมือทำของตัวคุณ และ mindset ของตัวคุณครับ วันที่ที่ผมขึ้นให้นะครับ เป็นวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะครับ ผมยึดโหราศาสตร์ตะวันตก ถ้าคุณยึดโหราศาสตร์ไทยมาเนี่ย วันที่มันอาจจะคลาดเคลื่อนไม่ตรงกัน แต่ถามว่าดูได้ไหม ดูได้นะครับ ดูได้เป็นแนวทาง รับแต่อะไรที่ดีไป สิ่งที่ไม่ดีนะครับ คุณก็ปล่อยทิ้งมันไปครับ ใครที่มาเจอคลิปนี้ช่องนี้นะครับ ครั้งแรกฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอดูหน่อยนะครับว่าชาวราศีกันย์แผนที่ชีวิตในปี สองพันยี่สิบห้า จักรวาลจะบอกอะไรกับคุณ Page of Swords การเริ่มต้นใหม่ การตัดสินใจ การเรียนรู้ การเติบโต การเปลี่ยนแปลง เปลี่ยน direction เปลี่ยนทิศทางนะครับ ขึ้นมา ความแน่วแน่ ความชัดเจนนะครับ Hermit ครับ Hermit ขึ้นมาในตำแหน่งของการเงินนะครับ อาจจะพูดถึงสติในการใช้เงินนะครับ อาจจะพูดถึง มีเขาเรียกว่ามีปัญญาอยู่เหนือเงินอะไรแบบเนี้ยนะครับ หรือความสงบทางการเงิน ชาวราศีกันย์ The Star ขึ้นมานะครับ ความหวัง คุณคือความหวังของครอบครัวนะครับ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่แบบครอบครัวตั้งความหวังนะครับ หรือตั้งความกดดันไว้ที่ตัวคุณไว้สูง Hierophant ครับ พลังงานของผู้นำไอเดีย ความคิด คุณมีไอเดียอยู่นะครับ ที่อยากจะทำ คุณได้รับไอเดียบางอย่างที่อยากจะทำ ผลิตอะไรบางอย่างออกมาแหละ แล้วก็มี Seven of Coins ครับ เจ็ดเหรียญ การได้รับผลลัพธ์หรือผลตอบแทนของงานที่คุณทำ ธุรกิจที่คุณทำเป็นเจ็ดเหรียญนะครับ ราศีกันย์ครับ แผนที่ชีวิตในปีหน้า Queen of Swords ครับ ถ้าคุณเป็นคุณผู้หญิงนะครับ และเป็นคนโสดนะครับ คุณก็อาจจะยังโสดอยู่นะ เพราะว่าด้วยความที่คุณรู้สึกว่าฉันสามารถรับผิดชอบชีวิตของตัวฉันได้ครับ ฉันแบบ ฉันดูแลตัวเองได้ ถามว่าคุณต้องการคนเข้ามาไหมนะครับ อย่างในความสัมพันธ์ แต่ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีความเป็นคู่อยู่แล้วนะครับ บทบาทบางอย่างเนี่ย คุณคือคนตัดสินใจ คือในความสัมพันธ์อ่ะ มีคำว่าผู้หญิงเป็นใหญ่ขึ้นมาอะไรแบบเนี้ยนะครับ หรือคุณผู้ชายนะครับ ถ้าแบบคุณเป็นคนโสดเราไปเจอผู้หญิงคุณก็คือจะเจอผู้หญิงที่เก่งมากๆนะครับ แล้วเขาก็คือแบบ รับผิดชอบตัวเองได้อะไรแบบเนี้ย อืม ความไม่แน่ใจในเรื่องงานเหมือนกันนะครับ การตัดสินใจจะเอาอย่างไรดีเกี่ยวกับการงานของคุณนะครับ มันมีช้อย มันมีทางเลือก มันมีตัวเลือกและคุณเลือกได้นะครับ ถ้าในโทนพลังงานปีหน้าสำหรับบางคนนะ ถ้าคุณแบบรู้สึกว่า คุณทำงานงานเนี้ยมานานสักพักหนึ่งแล้ว แล้วคุณรู้สึกว่าอยากจะทำสิ่งใหม่ คุณทำได้ เพราะว่ามันเกิดไอเดียขึ้นมาแล้ว Hierophant คือ คือคุณมีองค์ความรู้อ่ะ คุณมี คุณมีปัญญา คุณมี ความสามารถที่จะเป็นผู้นำได้ และคุณเป็นคนที่มีเหตุและผลนะครับ และมีความอดทนในตัวเองด้วย ดังนั้นผมมองว่าในปีหน้าเนี่ย บทบาทของคุณเนี่ย ใน ในเรื่องราวของการเป็นครู การเป็นสื่อ การเป็นคนที่สอนอะไรบางสิ่งบางอย่างออกไปให้กับสังคมอ่ะ มันมีแนวโน้มเหล่านั้นออกมานะครับ อืม Four of Cups ครับ แล้วก็มี Three of Swords Three of Swords มาอยู่ในตำแหน่งของจิตวิญญาณของคุณนะครับ คือการ การที่บางคนอาจจะเจอ challenge ของความเจ็บปวดนะครับ เจอ challenge ของอะไรบางอย่างที่มันไม่ได้ดั่งใจของคุณ หรืออีกในหนึ่งเลยคือ ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณมันไม่ดีอ่ะ มันมาจากจิตวิญญาณของคุณข้างในเลย ความรู้สึกของคุณข้างใน ทุกๆด้านในชีวิตของคุณที่คุณจะเจอ มันสะท้อนอะไรบางอย่างจากภายในของตัวคุณ ใต้สำรับนะครับ คือ Ace of Cups คือความสุข คือความรู้สึกดี คือการได้รับสิ่งดีๆนะครับ เข้ามาโอกาสบางอย่างเข้ามา ดังนั้นผมมองว่าชาวราศีกันย์นะครับ ที่คุณยังรู้สึกว่าชีวิตของคุณไม่ดี การเงินไม่ดี การงานไม่ดี ทำไม ทำไมติดขัดไปหมดเลย อะไรแบบเนี้ย มันมาจากเนี่ย ตำแหน่งจิตวิญญาณของคุณข้างในของคุณนะครับ แค่คุณกลับไปยอมรับ กลับไปปรับ กลับไปเปลี่ยนนิดนึงที่ข้างในนะครับ ภายในของคุณ ความคิดของคุณ mindset บางอย่างของคุณ ชีวิตของคุณนะครับ จะค่อยๆดีขึ้น ถามว่ามันมี สถานการณ์อะไรบางอย่างไหมที่ ที่คุณรู้สึกอึดอัด มันมีเหมือนกับว่าคุณอยู่กับที่นานๆไม่ได้ ด้วยความที่ คุณอาจจะเป็นคนขี้เบื่อนะครับ หรืออย่างหนึ่งเลยคือคุณไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง คุณชอบอะไรนิ่งๆนะครับ มันมีพลังงานในตำแหน่งของการเดินทางในระ ในระยะใกล้ๆที่ มันเหมือนกับว่ามันเป็นแฮงแมนอะ คุณอาจจะรู้สึกว่า เออ ฉันไม่อยากเปลี่ยนแปลง แต่ ผมคิดเสมอว่าการเปลี่ยนแปลงมันนะมันมาพร้อมกับสิ่งดีๆเสมอ บางทีเราอยู่ในรูทีนเดิมๆของเราใช่ไหมครับ อยู่ในงานเดิม อยู่ในที่เดิมๆ ในจังหวัดเดิม หรือในประเทศเดิม หรืออะไรแบบเนี้ย มันก็คือโทนพลังงานเดิมๆ เราก็เจอแต่สิ่งเดิมๆ แต่เราอยากจะคาดหวังให้มีความโชคดี มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาครับ มันก็คือเราอาจจะต้องมีการเปลี่ยนพลังงาน เปลี่ยนตรงนี้คือมันไม่ได้แปล มันไม่ได้แปลว่าคุณต้องไปอยู่ในที่ที่หนึ่งนานๆ แต่เหมือนกับว่า เฮ้ย ฉันไปท่องเที่ยว ไปพักร้อนสักนิดนึง ไปปรับพลังงาน ไปเคลียร์พลังงานหน่อย อะไรแบบเนี้ย คือผมขอแชร์นิดนึง เวลาผมไปเที่ยวด้วยความที่ผมอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมครับ แล้วแบบพลังงานมันก็จะเดิมๆ รูทีนมันก็จะเดิมๆเหมือนที่ผมบอกคุณนั่นแหละ แต่พอไปเที่ยวอะครับ พลังงานมันเปลี่ยน ผู้คนเปลี่ยน สภาพแวดล้อมเปลี่ยน ผมเจอความโชคดีเยอะแยะมากมายเลย ผมเคยไปเที่ยวแล้วผมแบบ เก็บเงินได้ หนึ่งพัน บาท ผมเอาไปคืนโรงแรมนะครับ เอาไปคืนโรงแรมนั้นด้วย แล้วก็แบบผมก็ลืมไปนะครับ และ วันที่ผมจะไปจะไป เที่ยวกันนะครับ เที่ยวกลางคืน ผมก็เอาผ้าไปซัก ที่ที่ reception แล้วก็ป้าที่เป็น reception ก็ให้แบบ อ่ะ ไปเงิน เงินของหนูไม่มีคนมา ไม่มี ไม่มีคนมาเอา นั่นแสดงว่าเป็นเงินของหนูแล้ว ป้าให้หนูคืน ผมก็ได้เงินมา หนึ่งพัน บาท จากเงินที่ผมเจอตอนนั้นนะ ผมก็เลยมองว่า น่ะ ความโชคดีมันเกิดจากแบบ การที่เรา ปรับพลังงาน และผมขอ confirm และยืนยันมากๆว่า การขอบคุณนะครับ การขอบคุณชีวิต การขอบคุณตัวเอง การขอบคุณอะไรบางอย่างที่เรามีอยู่ มันทำให้คุณโชคดีขึ้นจริงๆครับ และไพ่ใบนี้แสดงออกถึงความโชคดีของตัวคุณที่กำลังจะเข้ามาในแผนที่ชีวิตของคุณ ข้างบนนะครับสำรับเนี่ยมันเป็น Four of Wands ผมรู้สึกว่า Four of Wands เนี่ยมันมาพร้อมกับความมั่นคง มันมาพร้อมกับสัญญาณข่าวดีนะครับ ที่ผมรู้สึกเลยนะ คุณแค่เนี่ย Three of Swords ทิ้งบางอย่าง Four of Cups การยึดติดกับบางอย่าง มันเหมือนเป็นพลังงานที่ที่คุณต้องปล่อยอะคุณต้องปล่อยไป อะไรที่ไม่ดีคุณต้องปล่อยไป ความคิดที่ไม่ดี คนที่ไม่ดี สิ่งที่ไม่ดี หรืออะไรก็ตามที่ที่มันที่คุณรู้สึกว่า เออ สิ่งนี้มันไม่ดีอะ คุณต้องปล่อยมันนะครับ ตัวคุณต้องปล่อยครับ เพื่อที่จะให้ตัวคุณนั้นมีช่องว่างมากพอที่จักรวาลจะส่งสิ่งดีๆมาให้คุณ หลายๆคนนะครับ อาจจะเป็นในเรื่องราวของการตัดสินใจเส้นทางชีวิตบางอย่างของคุณก็ได้นะครับ ในปีหน้านี้มันมีการตัดสินใจที่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงเส้นทางชีวิต เหมือนกัน แต่ มันเป็นการเปลี่ยนแล้วดีขึ้นสำหรับคุณ จริงๆ คุณอาจจะตัดสินใจแล้วมีการเกิดขึ้นของการตัดสินใจในปีนี้แล้วก็ได้นะครับ สำหรับบางคนนะครับ กระแสการเงินหรือในมุมมองการเงินขอดูหน่อย มีการเปลี่ยนแปลง คุณต้องเปลี่ยนเหมือนกัน เพราะว่า The Hermit มาเนี่ย คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า ฉันไม่ได้ต้องการ เงินหรือฉันพึงพอใจกับตัวเองอยู่แค่นี้ ซึ่งถามว่ามันดีไหม มันดี แต่ถ้าแบบคุณรู้สึกว่า เอ้ย ฉันพอเพียง ฉันประหยัดนะครับ แต่ความประหยัดคุณลองเข้าไปดูดีๆว่า จริงๆแล้วมันเป็นความกลัวเงินหมดหรือเปล่า ถ้าคุณมีความรู้สึกว่า เงินเข้ามาแล้วฉันต้องประหยัด ฉันใช้ไม่ได้ ฉันจ่ายไม่ได้ คุณก็จะเป็นแบบนั้น แต่ถ้าเงินที่เข้ามาด้วยการทำงานของคุณด้วยน้ำพักน้ำแรงของคุณด้วยอะไรก็ตาม แล้วคุณแบบ ลองจ่ายให้ตัวเอง แล้วคุณรู้สึกดีกับการจ่ายเงินนั้นให้ตัวเองดูครับ กระแสการเงินของคุณจะเปลี่ยนแปลง ทำไมผมถึงพูดแบบนั้น เพราะว่าผมขยายในไพ่ Hermit มันขึ้นมา Temperance คือการเปลี่ยนพลังงาน นั่นแสดงว่ากระแสการเงินของคุณมันต้องปรับเปลี่ยนพลังงานนะครับ เปลี่ยนมุมมองหรืออะไรบางอย่างแล้วมันจะทำให้การเงินเนี่ยไหล โฟลว์ เข้ามาหาคุณมากขึ้น บางคนอาจจะต้องทำงานเพิ่มก่อน รายได้ทางเดียวอาจจะไม่พออะไรแบบเนี้ยนะครับ และในตำแหน่งการงานของคุณคือ Seven of Coins นะครับ มันก็มาจากงานของคุณที่คุณทำนะครับ คือคุณทำงานอะไรอยู่ คุณทำด้วยความมีความสุข คุณทำมันด้วยความรู้สึกรัก คุณทำมันด้วยความรู้สึกเต็มใจ คุณจะได้การเงินเป็นเจ็ดเหรียญ คุณจะสุขภาพดีด้วยนะครับ มันจะไม่ได้มีความเครียดที่มันทำให้สุขภาพชีวิตของคุณแย่ลง อะไรแบบเนี้ยนะครับ Four of Coins Four of Coins สำหรับบางคนเนี่ย ชาวราศีกันย์ในแผนปีหน้าคือ เงินภาษีนะครับ ให้คุณแบบเรื่องราวของภาษี เรื่องเงินแบบอะไรต่างๆแล้วเนี่ย การจัดการเงินภาษีเงินประกันนะครับ อ่า เกี่ยวกับการกู้ยืมอะไรบางอย่างนะครับ เหล่านี้มันอาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะครับ มันเป็นไปในทิศทางไหนก็ได้เนาะ ก็เป็นแนวโน้มนะครับ ประมาณนี้ ใน ใน ในตำแหน่งการงานมันมีการลงทุนนะครับ ในตัวเองแล้วก็งานใหม่ บางคนอาจจะเป็นแบบเจ้าของธุรกิจ ใหม่ นะครับ เกิดขึ้นมาในปีหน้าก็ได้ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่แบบฉันออกมาทำกิจการของตัวเอง หรือฉันแบบกำลัง กำลังที่จะ ผลิตอะไรบางอย่างออกมาเป็นโปรดักต์ของตัวเองก็ได้นะครับ ชาวราศีกันย์ครับ แผนที่ชีวิตในปีหน้านะครับ ดูเพิ่มเติมหน่อย ตะลุมบอลนะครับ มันก็มีความกระจัดกระจายของพลังงาน ในไพ่ใบนี้มันเหมือนเป็นไวรัสอะครับ มันเหมือนเป็นพลังงานลบอะ ดังนั้นคุณแค่ต้อง โปรเทค พลังงานของตัวเอง การ โปรเทค พลังงานของตัวเองคืออะไร ก็คือการมีสติแล้วก็รับรู้ถึงอะไรที่มันเกิดขึ้นต่อตัวเรา ความคิดเรา ความรู้สึกเรา อารมณ์เรา นะครับ แบบนั้น คุณได้สามดาบขึ้นมาอีกแล้วเด้อ สามดาบคือความเจ็บปวดครับ ความเจ็บปวด ความเสียใจ ความทุกข์ใจนะครับ มันคือบางอย่างที่คุณต้องเจอในแผนที่ชีวิตปีหน้า เพื่ออะไร เพื่อให้คุณได้ได้เติบโต เพื่อให้คุณได้แบบได้เข้าใจชีวิตจริงๆแหละ นะครับ ในไพ่ใบนี้ ความเสียใจ ความทุกข์ ความเจ็บปวดทางอารมณ์ หรือความสัมพันธ์สำหรับบางคนนะ อยู่ในช่วงที่ต้องปรับ ถ้ามันผ่านไปได้ มันจะผ่านไปได้เลยอะครับ อืม บางคนมีแนวโน้มของการแยกทาง เลิกลา หรืออะไรบางอย่างที่ต้องเสียไป แต่อย่างที่ผมบอกว่ามันจะมีสิ่งใหม่เข้ามา หรือสำหรับบางคนความคิดมากก็ได้นะครับ หนักใจเรื่องเงินนะครับ หรือระมัดระวังในเรื่องราวของการยืมเงิน คนมายืมเงินอะไรแบบเนี้ยก็ได้ นะครับ คุณอาจจะเป็นคนใจดีจนเกินไปนะครับ แล้วถูกทำร้ายก็ได้ ดังนั้นเนี่ย ถามว่าให้ยืมได้ไหม ให้ยืมได้นะครับ แต่ในจำนวนที่แบบคุณแบบ ให้ได้อะไรแบบเนี้ย หรือให้ได้ในในในเวที่คุณไม่เดือดร้อนนะครับ อืม ก็ โทนพลังงานภาพรวมนะครับ ผมผมรู้สึกว่าไพ่ The Star ขึ้นมาเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่สี่ คือพลังงานของบ้าน บ้านนะครับ ที่ที่คุณอยู่ พลังงานของที่ที่คุณอยู่ ยิ่งคุณทำให้บ้านของคุณเป็นสถานที่ที่เป็นพลังงานที่ดีได้ จะช่วยเสริมคุณนะครับ บ้านคือหัวใจสำคัญเหมือนกันนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งเลยคือ ความ ความโดดเด่นมันฉายแสงขึ้นมาในตัวคุณ นะครับ อืม ก็มีอะไรอีกไหม สิ่งสำคัญเลยนะครับ ในแผนที่ชีวิตปีหน้าเลยคือ ผมมองว่า ความคิด นะครับ ความคิดเยอะ ความคิดมาก มันเกิดขึ้นได้ไหม มันเกิดขึ้นได้ตามสัญชาตญาณนะครับ แต่คุณแค่ต้องแบบจัดการมันนะครับ หรือเป็นผู้รู้ทันความคิดของตัวคุณ แล้วคุณก็สามารถที่จะเปลี่ยนพลังงานของตัวคุณได้นั่นเองนะครับ ก็ เป็นโทนพลังงานประมาณนี้นะครับ สำหรับชาวราศีกันย์ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคุณนะครับ ขอบคุณครับ